สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
อี พี เจ็ดสิบสอง จ้า
ใช่
กำลังลุ้นตื่นเต้นมาก
จริงทุกคน
ไม่ทราบสายพันธุ์บุก
จริงจริงจริงเขาจะวางแผนกันยังไงในการจะไปกำจัดอีตัวนี้
จริงนะครับผมไปลุ้นกันต่อจ้ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้า
ตอนที่เจ็ดสิบสอง มนุษย์ กำลังจะได้เผชิญกับมหันตภัยที่ไม่เคยเจอ
ผู้นำห้าประเทศขอคุยออนไลน์เหรอ
ห้าประเทศกำลังประชุมกันอยู่
วาระยิ่งใหญ่
ฉันเคยเกริ่นกับพวกเขาไว้ ว่าถ้าคุยเรื่องสัตว์ประหลาดลึกลับตัวนั้น ให้ติดต่อพวกเราทันทีผู้นำประเทศจีน ผู้นำอเมริกา ผู้นำอินเดียผู้นำโซเวียตประธานสมาพันธ์ เอช อาร์ ยุโรป ประธานาธิบดี เราได้ดูวิดีโอที่ฐานทัพถูกโจมตีแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง มันเป็นผู้นำสัตว์ในน่านน้ำบุกขึ้นมาโจมตีบนฝั่ง ถึงขั้นมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆแบ่งกลุ่มโจมตี
เยอะมาก
และตอนนี้กองเรือทั้งสี่แห่งถูกทำลายแล้ว ทหารเสียชีวิตมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นนาย
เยอะมาก
ต้องเป็นเจ้าสองเท่าที่ซุ่มอยู่ใต้ทะเลแน่ ถ้าพวกมันเข้ามาเกี่ยว สถานการณ์จะยิ่งวิกฤต
เครียดเลยทุกคนตื่น
เราต้องเก็บข้อมูลให้เร็วที่สุดเพื่อวางแผนรับมือ ไม่ทราบว่าใครรู้ความเป็นมาของมันบ้าง
จากข้อมูลของประเทศจีน มีสิ่งมีชีวิตในอวกาศชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ประหลาดนี้เมื่อเราพิจารณาอย่างรอบคอบจึงปลดล็อกเอกสารลับสุดยอด ความลับธรรมชาติหมายเลขเจ็ดผู้การหลีคุณช่วยอธิบายให้หน่อย
เพื่อให้รู้การพัฒนาของสัตว์ประหลาดในน่านน้ำเราทำการสำรวจน่านน้ำเป็นเวลานานระหว่างนั้นเคยค้นพบซากอารยธรรมโบราณหนึ่งในนั้นคือซากอารยธรรมหมายเลขสองในนี้มีบันทึกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในอวกาศ ข้อมูลบันทึกเอาไว้ว่า มีสัตว์ชนิดหนึ่งจำนวนไม่มากแต่ถ้าโตเต็มวัยจะถึงระดับอวกาศทันที สัตว์ชนิดนี้เรียกว่า
ข้ามแบบ
สัตว์อวกาศยักษ์
โอ้โห
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ
คืออีเนี่ยแหละเนาะไม่ทราบสายพันธุ์คือใช่เลยอีร่างนี้ มันบิน
มันเป็นผสมของตัวอะไรไม่รู้
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
สัตว์ประหลาดอวกาศยักษ์
สัตว์อวกาศยักษ์มันตัวอะไรกัน
สัตว์อวกาศยักษ์มีหลายประเภท มันดูดกลืนฐานทัพได้ น่าจะเป็นสัตว์ประเภทดูดกลืน
ประเภทดูดกลืนเหรอ
สัตว์ประเภทนี้สามารถดูดกลืนได้ทุกอย่าง
แล้วสัตว์อวกาศยักษ์มีพลังมากแค่ไหน ถึงระดับอวกาศไหม
ในข้อมูลเขียนว่า สัตว์อวกาศยักษ์ระดับอวกาศจะยาว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เมตร
ฮะ
แต่ตัวนี้ยาวแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ยังไม่
ทางเราคาดการณ์ว่า มันจะอยู่ระดับดาวเคราะห์ขั้นแปดหรือเก้าหรือไม่
ก็หลัง
ก็ดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์โอ้ย
นี่อาจเป็นครั้งแรกที่มนุษย์เจอคู่ต่อสู้ระดับดาวฤกษ์ ระดับดาวฤกษ์คืออะไร นั่นสิคืออะไร ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
คืออะไรก็ทำมันไม่ได้เลย
ยังไงดี
ไม่ไม่ ถามเก่งเหลือเกิน
นี่แย่
แล้วเราจะฆ่ามันยังไง ขืนปล่อยไว้ไม่รู้ว่าจะมีคนบาดเจ็บล้มตายอีกเท่าไหร่
ระบบอัจฉริยะทำการวิเคราะห์ความเร็วในการบินสูงสุดราว หมื่นสี่พัน เมตร
สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เมตรต่อวินาที
โคตรไว
เร็วชะมัด พี่หงมันเร็วกว่าเราสองสามเท่าเลยนะว่าไหม
ฉันเป็นนักอ่านจิตระดับดาวเคราะห์ขั้นสาม ถึงจะมีกระสวย แต่ว่าความเร็วก็ไม่เกิน ห้าพัน เมตรต่อวิ
ไปสี่
จะวิเคราะห์จากการต่อสู้ของรัฐบุรุษที่สามหรือจากข้อมูลก็ตาม การที่มนุษย์ต้องสู้กับสัตว์อวกาศยักษ์ คงไม่มีทางชนะ
เครียด
เอาอะไรไปสู้กับมัน
เวอร์มากแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้เนี่ย
ยิ่งใหญ่
ปปทา
คุยกับปาปะทา
ปปทาปปทา
อาบแดดชิว
ชิว
เธอรู้จักสัตว์ประหลาดที่อยู่ในจอไหม
ว้าย เฮ้ย เฮ้ยตายสินายไปเอาคลิปมาจากไหนเนี่ย
จากบนโลกนี่แหละ
มันโผล่มาที่โลกเหรอ
จัดการยังไงดีปาปะทา
จะเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้านายต้องอวกาศกว่า หกสิบ ล้านปี เจ้าสัตว์อวกาศยักษ์แค่สามตัวแถมไม่ได้มีสายเลือดชั้นสูงแบบนี้ด้วย
สายเลือดชั้นสูงเหรอปปทาพูดชัดเจนสิ
สัตว์อวกาศยักษ์ประเภทนี้มีสองสายเลือดชั้นย่อหนึ่งคือสัตว์ยักษ์ดาวเพลิง อีกหนึ่งคือสัตว์ยักษ์เขาทอง ส่วนตัวนี้คือสัตว์ยักษ์เขาทองได้ชื่อว่าดุร้ายกว่าสัตว์อวกาศยักษ์อีกประเภท การที่มันโผล่มา ก็แปลว่าโลกนี้ถูกพวกมันหมายหัวแล้ว
อ๋อ หมายหัวงั้นเหรอ
จะแดกโลกไปแล้ว
มันเลยมาจุติ
จริงมันจะดูดกลืนเข้าไปแล้วค่ะ bye bye โลกกูไปขอคนแรก พี่ก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่พร้อมไปแล้วค่ะ
พวกเพื่อนๆของฉัน อาจารย์ พี่น้องร่วมสำนักครูฝึก พ่อแม่พี่น้อง คนรักของฉัน
สี่สิบ
ทุกคนที่ฉันรู้จักมาตั้งแต่เด็กเป็นแค่ประชาชนชาวจีนเป็นเพียงหยดน้ำเล็กๆที่ไม่สะดุดตา และพี่น้องชาวจีน ก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์บนโลก
อืม ที่จะโดนแดกทั้งหมดค่ะ
ตอนนี้ จบสิ้นแล้ว ไม่ได้ ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ มัน
มั้ง
ต้องตายเท่านั้น
นายจะบ้าเหรอ นายเป็นนักอ่านจิตระดับดาวเคราะห์ขั้นสามจะไปสู้กับสัตว์ยักษ์ระดับดาวฤกษ์เนี่ยนะ ถึงนายจะเป็นผู้สืบทอด แต่สัตว์ยักษ์เขาทองก็ไม่ธรรมดา มันมีสายเลือดชั้นสูงพลังแข็งแกร่ง จะฆ่ามันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเพ้อฝันชัดๆ เฮ้ย เราไม่ต้องสู้กับมันก็ได้ ถึงมีอันตราย นายก็หลบเข้าไปในยานเศษอุกกาบาตสิ พอปิดยานแล้วมันจะแกร่งแค่ไหนก็ทำลายไม่ได้ อีกอย่างน้ำหนักของยานก็หนักจะตาย มันกลืนลงไปไม่ไหวหรอก
ไม่ได้
เฮ้ย
รอดคนเดียวไม่ได้
อย่างโง่นะ ถ้างั้นก็ให้ญาติญาติของนายเข้ามาในยานด้วยก็ได้นี่
ทำไม ปปทา
เฮ้ย
เราจะหลบซ่อนเป็นเต่าหดหัว รอให้มันผ่านไปงั้นเหรอ
เออ
แล้วเราค่อยออกมาดู ว่ามนุษย์สูญพันธุ์ไปหมดแล้วทั้งญาติมิตรและคนรอบตัวล้วนตายจากกันไปหมดเหลือเพียงครอบครัวฉันมันจะได้เหรอพ่อแม่ฉันจะอยู่ยังไงฉันจะอยู่ยังไง นึกไม่ออกจริงๆ
ไม่เข้าใจความคิดมนุษย์เลย ก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ ก็ยังจะสู้
ต้องมีวิธีนะครับ
มนุษย์เนี่ยละทิ้งสังคมไม่ได้ละทิ้งเผ่าพันธุ์บ้านเกิดก็ไม่ได้หากต้องใช้ชีวิตบนโลกนี้คนเดียวสู้ตายดีกว่าปปทาหากไร้ซึ่งประเทศประชาชนที่รอดก็ได้ชื่อว่า คน สิ้นชาติ โลกคือรากของเรา เผ่าพันธุ์คนจีนคือฐาน และฉัน เป็นเพียงหนึ่งในใบของมัน ถ้าหากรากตาย ใบจะอยู่ยังไง
อืม
ปปทา บอกฉันมา จะฆ่ามันยังไง
เฮ้ยไม่มีทางหรอก
ปปทาจะสร้างยานอวกาศได้ และจะสร้างอาวุธที่ฆ่ามันได้ไม่ได้งั้นเหรอ
อืม
คิด
อาวุธที่ใช้ค่าระดับดาวฤกษ์ ฮะ หลัวเฟิง ในอวกาศ ระดับดาวฤกษ์ถือเป็นผู้แข็งแกร่ง ผู้แข็งแกร่งระดับอวกาศ ใช้ร่างกายสู้กับทัพยานระดับดาวเคราะห์ได้ ซึ่งหมายความว่ามันยากที่กองยานดาวเคราะห์จะฆ่าระดับอวกาศได้ ถ้าจะฆ่าระดับดาวฤกษ์ก็ต้องใช้อาวุธที่ทรงพลัง
ต้องสูงกว่านั้น
อาวุธทรงพลังที่ว่าวิธีการสร้างซับซ้อน ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองสาม ปี แต่จากความเร็วของสัตว์ยักษ์เขาทองคงทำลายโลกจนสิ้นซากภายในเดือนเดียว
ว้าว
แล้วก็หลัวเฟิง การสร้างอาวุธนั้นไม่ยาก แต่ตอนยิงล่ะ นายจะต้องยิงให้โดนเป้าหมายเต็มๆ ซึ่งมันก็ยากยาก เพราะงั้น ถ้าจะต้องสู้จริงๆ ก็มีวิธีเดียว
วิธีอะไร
บนโลกของนายมีเศษซากยานอวกาศ ในเศษซากพวกนั้นอาจมีอาวุธทรงพลังติดตั้งอยู่ ถึงจะถูกกาลเวลากัดกร่อนใช้งานไม่ได้แล้ว แต่ถ้าฉันดัดแปลงมันหน่อย มันอาจกลับมาใช้ได้
อืม
แต่ว่าคงต้องพึ่งโชคด้วยนะ เพราะว่าอาวุธที่ฆ่าระดับดาวฤกษ์ได้ ถือว่ามีอานุภาพสูงในยานระดับดาวเคราะห์ อย่างเช่น ยานของหัวหน้าใหญ่พวกนาย เป็นแค่ยานขนส่ง อาวุธที่ติดตั้งและไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
พระทาเธอช่วยบอกพลังจริงๆของสัตว์ยักษ์เขาทองที่
ป้อมปราการ
โอ้โห
ศพไวมาก
สีเหลือง คือพื้นที่เสมือนจริงที่บาปถาสร้างขึ้นให้หลัวเฟิงทางเข้ามีผู้ติดตามทั้งห้ายืนอยู่ภายในป้อมเก็บเคล็ดวิชาลับ เอกสารลับธรรมชาติหมายเลขเจ็ดในเอกสารบันทึกข้อมูลบางส่วนของสิ่งมีชีวิตในอวกาศมีข้อมูลของสัตว์อวกาศยักษ์รวมอยู่ในนั้นด้วย คำถามเป็นไปได้ไหมว่าก่อนมีมนุษย์อาจมีอารยธรรมอื่นมาก่อนคำตอบในปัจจุบันยังไม่พบหลักฐานของอารยธรรมที่มีสติปัญญาสูงก่อนที่มนุษย์จะเกิด
อืม
ค่ะ
จบไปแล้วครับผม
ไวมาก
ก็ได้รู้แล้วนะ
ว่ามันคือ
ว่ามันคือ
เวอร์ขนาด
สัตว์ประหลาดอวกาศ
สัตว์ประหลาดอวกาศยักษ์
อวกาศ
ยักษ์อืม
เขาทอง
เขาเขาทอง
ระดับดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์เหนือกว่าดาวเคราะห์อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงเพราะว่าพระเอกเราคือดาวเคราะห์
เราเดี๋ยวนี้เราไม่คุยกันแค่โลกอยู่แล้วเตอ
จริงตอนนี้มันล้ำไปมากกว่า
จริง
ไปไหนก่อน
เป็นแต่
จริง
จักรวาลไปทางไหนตอนนี้
ก่อนแหละเออจริง
จริง เมื่อกี้เหมือนแบบตอนเราดูอยู่อะเหมือนมีสัตว์ประหลาดอวกาศยักษ์มาเราตกใจ
<laughs> พี่โดนเดี๋ยวน้องงงพี่โดนกลับมาแล้ว
เออ นะทุกคนเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันยากอยู่ดีถึงแม้ว่าเหมือนหลัวเฟิงจะถามหาความหวังแต่ก็รู้สึกว่ามันยังยาก
จริงคือคือรู้แหละว่าเดี๋ยวมันต้องมีทางคลี่คลายไปเพราะนี่มันแค่เพิ่งเริ่ม
อืม เพิ่งเริ่ม
แต่กว่า
แต่มันฟังแล้วมันก็เหนื่อยอยู่ทุกคน
หนทางมันอีกยาวไกลแล้วเอาตรงๆปะมันหาวทีเดียวคือไปทั้งเมืองนึกออกไหมแต่กว่าเราจะหลอมรวมอาวุธ
ใช่ จริง
ตอนเนี้ยประเด็น
ต่อสู้
กว่าจะหากว่าจะเออกว่าจะหาเจอกว่าจะแบบ
คือกว่าจะหาเจอเนี่ย
จริง
มาประกอบ
ทำใหม่อะไรเนาะโอ้
กว่าจะต้องมายิงให้เข้าเป้าอีก
จริง
จริง
ตอนนี้ตายไปสองแสนแล้วนะ
ดูยากมาก
จริง
กูว่า
ไว
อีกแป๊บเดียวก็หลักล้านแล้ว
หลักล้าน
จริงเพราะเขาบอกว่าประมาณแค่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยทุกคน
อืม เดือนเดียวแดกโลกนะ
กิน
ก็
จริง
โลกไปได้หมด
คืออีแซบเกินคนนี้
จริงบุฟเฟ่เหรอมึง
สุด
มึงเอ
เห็นว่า
อ
ประเทศกูเป็นบุฟเฟ่เหรอ
มึงกินแต่พอดีละกัน
เออ
เออคือนาง
ใจเย็นๆค่อยๆอีสิลูก
ล็อกเป้าหมายแล้วก็
จริง
มาเกิดมาโตเลยแป๊บเดียว
เอออิ่มก็พักก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่อไหม
จริงเขาบุฟเฟ่เขายังปรับเลยกินไม่หมดอ่ะ
อืม อันนี้แซบแซบเกิน
น้องบอกกินได้ พอดีว่าก็น่าจะอร่อยอยู่โลกของเรา
น่าจะอร่อยเออ
เราเป็นแค่ใบไม้ใบหญ้า
จริงอ๋อ
ก็ปล่อยไปแล้วกันถ้า
อืม
จริง
รากจะเป็นอะไรตอนนี้
อย่ากินฉันเลย
เออ
ให้เป็นหน้าที่ของหลัวเฟิง
อย่ากินฉันเลยฉันเป็นเกา
กินเข้าไปเดี๋ยวแกเป็นเกานะ
เออ เออ
หลัวเฟิงสู้ๆละกัน
เออ
นะ
เออ
ต้องมาดูเนาะว่านั่นแหละคือรู้สึกว่าหนทางมันอีกยาวไกลนักอะทุกคน
ถูกฝากความหวัง ฝากความหวังไว้ที่หลัวเฟิงละกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ถูกค่ะ
นะทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะบ๊าย
ค่ะบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
บาย